สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง โจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม วันนี้ก็มาอยู่ ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ สถานที่เดิมเนาะ เป็นร้านไก่ทอดแห่งหนึ่งนะครับ อืม วันนี้ก็จะมาพูดหรือว่าคุยเรื่องของ น้องไม่ได้ คุยนานแล้วนะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของน้องนานแล้ว ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ น้องนุ่นเนตรชนกนะครับ หรือว่า อดีตดำดงเนาะ ที่เรียกว่าอดีตดำดง เพราะว่าคืออดีตเธอเคยอยู่กับ ลิเกสอนรามเนาะ แล้ว น้องนุ่นเนี่ยดังมาจาก เล่นเป็นตัว ตัวดำดงเนาะ ตัวละครตัวหนึ่ง ก็เลยเขาก็เลยติดปากเรียกดำดง ดำดงอะไรเงี้ยเนาะ อืม แต่ว่าหลังจากที่ผมปล่อยคลิปเรื่องที่น้องได้ลาออกจาก สอนรามตอนนั้นนะ ก็โอ้โห ล่าสุดนี้ผมก็ยังไม่ได้ ได้ติดตามข่าวเท่าไหร่เลยนะว่าน้องนุ่นเป็นยังไงมั่งอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดมาคุยนะ ในแบบฉบับของบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนี่แหละนะครับผม ก็ อันดับแรกเลยเนาะ หลังจากที่น้องนุ่นได้ออกมาจากลิเกสอนรามเนาะ ช่วงนั้นก็เธอก็ หยุดไปพักเบรกนะฮะ พักใจเนาะ อืม ก็เรียกว่าพักใจ พัก พักความรู้สึกนะครับ ที่ ถาถมนะครับลงมาที่ตัวของน้องนุ่นเองเนาะ อืม แล้วก็ ก็จะสัก สักระยะหนึ่งแหละ สักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่า เธอก็ไม่ได้รับงานแสดงลิเกนะ ช่วงนั้นนะ ช่วงที่หยุดตรงนั้นมาแล้วก็ แต่ว่ามีข่าวนะครับว่า เออ มี มีคนชวนไปไลฟ์สดเนาะ เออ ไลฟ์สดนะครับ ขายสินค้านะครับ แบรนด์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ที่ ที่มีคนต้องการนั่นแหละ พูดถึงนะ มีคนต้องการที่จะให้เธอไป อืม ไป ขายของหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรประมาณนี้แหละ อืม แต่ก็ถือว่า จาก เปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ ช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงดราม่าเนาะของน้องนุ่นเนาะ ของ เอ่อ น้อง น้องนุ่นนะครับ แล้วก็ มี หลายๆทีมนะครับ หลายๆวงนะของลิเกนะ ที่ทาบทามให้เธอไปร่วมแสดงหรืออะไรเงี้ย แต่ช่วงนั้นเธอก็ยังแบบ มัน มันก็ยังแบบออกมาจากอารมณ์ตรงนั้นเนาะ ก็คืออยากจะพักเบรกก่อนนั่นแหละ อืม ก็ตามที่ทุกคนได้ได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ ล่าสุดนี้ก็ อืมได้ข่าวว่าแกรับงานพรีเซนเตอร์นะครับ ตามช่องต่างๆอะไรเงี้ยที่ที่มีใครว่าจ้างอะไรเงี้ย นะครับ แต่น่าจะไม่ไม่แต่งแต่งชุดดำดงแล้วนะน่าจะเป็นแบบปิดตำนานหรือว่า เอ่อคือมันเป็นภาพเก่านะครับที่น้องนุ่นเองก็คงไม่อยากจะจำเนาะ <laughs> เข้าใจนะเข้าใจได้นะไม่อยากจะจำนะเพราะว่ามันเป็นเอ่อเรื่องราวที่เอ่อเป็นสิ่งที่แบบเป็นเรื่องราวที่ประประสบ เจอมาโดยที่แบบว่าเออมันมันไม่โอเคนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็ได้ยินว่าน้องนุ่นเองก็ อืมไปไปออกรายการทีวีอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ นะครับที่ล่าสุดเลยที่จะมาพูดก็คือน้องนุ่นเองได้ เหมือนกับว่ากลับไปเล่นลิเกนะครับอืมแต่ว่าไปเล่นลิเกใน ในคณะของ ของพ่อเขาเองนะ อืม เอ่อลิเก อะไรนะสอนรัก เพชรวิเชียรอะไรประมาณนี้แหละนะครับทุกคน ซึ่งเป็นพ่อของน้องนุ่นเองซึ่ง ซึ่ง คุณเอ่อคุณพ่อสอนรักเนี่ยก็เป็นเป็นเพื่อนของพ่อของสอนรามน้ำเพชรนะอืม ก่อนหน้าที่ว่าเขาก็เคยเล่นลิเกด้วยกันมาก่อนแต่ว่าวันนี้เห็นว่า เอ่อน้องนุ่นเองก็กลับไปเล่น ลิเกนะครับ กับคุณพ่อนะฮะก็ไปสร้าง มูลค่านะอันนี้ผมผมผมมองไปถึงเรื่องของมูลค่าของ ของการรับงานนะครับของการแสดงแล้วก็การรับงานผมว่า อาอาจจะ กระเตื้องขึ้นในเรื่องของราคาเนาะอืมเพราะว่า ดำดงนะฮะเออขอโทษที่น้องนุ่นเนี่ยอเนกชนกเนี่ยก็คือ ก็คือมีชื่ออยู่แล้วไงนะครับ ก็มีชื่ออยู่แล้วเนาะก็พอดี อย่างที่ผมบอกนะครับ จากวิกฤตนะครับ ทำให้เป็นโอกาสอะไรเงี้ย มันก็ทำได้เนาะมันก็สามารถทำได้อย่างว่าละมันมีดราม่ามีประเด็นมาก่อนหน้านี้เนาะ สุดท้ายก็ ก็เห็นบอกว่าเหมือนวันไปไปอยู่ประจำหรือเปล่านี่ไม่ทราบนะยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่จริงแต่ว่าเห็นเห็นหลายๆช่องนะครับลง หรือแม้กระทั่งของ เอ่อ ช่องทางนะครับการติดตามของน้องนุ่นเองก็ก็ลงนะครับว่าไปรับเชิญนะครับ <coughs> ลิเกคณะของคุณพ่อนะครับ ก็ยังไงก็ ก็หลากหลายประเด็นเนาะเรื่องราวที่ผ่านไปนะครับหลายๆคนก็ คิดมุมอีกมุมหนึ่งนะครับอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่ออาจจะอาจจะสนับสนุนนะสนับสนุนก็น้องนุ่นก็ นะครับ ก็มีเนาะ สนับสนุนก็มีแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะมันก็มี ช่วงแรกๆที่ที่เกิดประเด็นดราม่าเนาะครั้งแรกๆเลยนะก็อันนั้นก็คือคนหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ก็แล้วก็ หน้าหน้าใหม่บทใหม่ก็ก็ก็ต้องก็เขียนขึ้นมานะ ได้บันทึกใหม่เขียนขึ้นมาใหม่นะครับว่าน้องนุ่นนะดำดงนะครับ ขออภัยอาจจะพูดเบาไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นอยู่ในร้านอย่างที่บอกคลิปก่อนหน้าเนี่ย ก็ จะเสียงดัง ไม่ได้นะเพราะมีคนนั่งทานอาหารนั่ง กินอาหารกันอยู่นะครับ ก็มาอาศัย ฉากนะครับ ที่ได้ยอดวิวเยอะที่สุดในช่องของบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มเองนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะที่ให้เกียรตินะครับได้รับชมนะครับ อ่าแล้วก็ มัน ท่านี้ประเด็นประเด็นที่ว่าที่เป็นดราม่าก่อนหน้านู้นเนาะที่มีปัญหานะครับ <coughs> ก็กลับ กลับตาลปัตรเลยกลายเป็นแบบอืม คนมามองมองทั้งสองทางอ่ะสองฝ่ายนะบางคนก็ คนที่สนับสนุนศรรามก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับคนที่สนับสนุนน้องนุ่นก็ ก็ยังมีคนที่ไม่สนับสนุนศรรามหรือไม่สนับสนุนน้องนุ่นก็มีนะครับทั้งก็ทั้งสองฝ่ายนะครับก็อยู่ที่มุมมองนะ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายนะครับ ล่าสุดนี้ก็ที่อย่างที่บอกก็มารับเชิญหรือมาแสดงลิเกของ คุณพ่อนะครับของน้องนุ่นเองนะพ่อสอนรัก นะครับ ก็ผมก็ว่าดีนะหมายความว่าเออ ไปสร้างสีสันหรือสร้างมูลค่านะครับของวงการลิเกเนาะ อืมอยู่ที่โคราชนะครับอืม อยู่ที่ นครราชสีมาเนาะน่าจะเป็นบ้านของน้องนุ่นเองนั่นแหละแล้วก็บ้านคุณพ่อของน้องนุ่นนะครับ อ่าที่เห็นล่าสุดนี้อ่า เห็นได้ยินว่าไปเจอกันกับบอสโจนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ เจ้าของวงดนตรีหมอลำนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เห็นได้ข่าวว่าเออ แต่ผมยังไม่ได้ไป ดูข้อมูลลึกๆเลยนะว่าเอไปไปเจอกันยังไงไปขึ้นโชว์เวทีอะไรอย่างเงี้ยมันมัน นะครับเห็นบอกว่าเออลิเก วี เอส หมอลำเงี้ยมันก็ มันก็เป็นมิติใหม่เนาะอีกหน้าหนึ่งของวงการ นะครับวงการศิลปินนะครับผม ผมก็ว่ามันมันน่าจะ ก็เป็นการรับเชิญหรือเปล่านะฮะซึ่งมันมีกระแสนู่นนี่นั่นนะมันมีกระแสในทางทางบวกนะ ซึ่งทางลบน่ะมันหายไปแล้ว นะตอนนี้ก็ จะมาดูกระแสในทางบวกนะของ <coughs> น้องนุ่นเองเนี่ยนะครับ ว่า กระแสตอนนี้จะกลับมายังไงอะไรยังไงเป็นในทางในทางที่ดีไหมนะครับเป็นไปทางทิศทางที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ผมว่าน่าจะโอเคนะในในมุมมองของผมเองนะ โดยที่เอ่อเราก็ อย่างที่ผมบอกนะคลิปผมก็จะ จะพูดในประเด็นที่แบบ ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะเป็น เป็นความคิดเห็นนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะว่าเออฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นะครับแต่เราไม่ได้ไปแบ่งแยกนะเพราะว่าก็มันก็เป็นกลุ่ม เรียกอะไรกลุ่มศิลปินด้วยกันนะนะครับตลกก็มาจากลิเกนะครับก็เยอะนะ เยอะนะครับหลายท่านเลยเนี่ยอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะอาจารย์โน้ตเนี่ย นะครับพี่หนูคลองเตยอย่างเงี้ยพี่โรเบิร์ตสายควันเงี้ยพวกนี้ก็เคยผ่านลิเกมา หลายๆคนที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ แล้วก็ผ่านวงดนตรีลูกทุ่งนะครับเยอะ วงดนตรีหมอลำวงดนตรีลูกทุ่ง นะครับแล้วก็ผ่านการเป็นนักร้องคาเฟ่อะไรมาเงี้ยก็คือมันอยู่ในหมวดหมู่ของ ของศิลปินนะเอ่อของ นักแสดงเนาะอืม ก็ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็ยังไงก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าข่าวสารนะครับข้อมูลของ เอ่อน้องดำดงนะฮะแต่ผมก็ติดปากเรียกน้องดำดงนะเพราะว่าคือผมว่าตอนนี้ผมว่ามุมมองของของน้องเขานะเขาคงจะลืมเรื่องดำดงไปแล้วแหละลืมเรื่องที่ <coughs> อยู่ในหมวดของของดำดงที่เกิดประเด็นดราม่านะครับคงจะลืม จุดนั้นไปแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็คือน้องก็คงจะมาใช้ชีวิตใหม่นะครับปรับตัวเองนะครับแต่ลิเกน้องก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะเพราะว่าเขาก็มาทางสายอาชีพลิเกตั้งแต่เด็กๆเนาะตั้งแต่เขาก็ดูพ่อกับแม่นะครับ ซึ่ง พ่อกับแม่เขาก็เป็นลิเกทั้งคู่นะ ก็เหมือนพ่อแม่ของศรรามน้ำเพชรนั่นแหละก็เป็นอดีตลิเกดังนะครับอืม แล้วก็ก็ มันเป็นความผูกพันนะแล้วก็ คือสายเลือดนะครับคือเห็นมาตลอดก็เล่นมาผมว่าเขาก็คงทำงานในด้านนี้แล้วก็ เห็นบอกเห็นที่ผมเข้าไปดูใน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 หลาย <coughs> เอ่อหลายๆช่องทางเนาะที่ว่าน้องนุ่นเนาะก็ไปไลฟ์สดเป็นพรีเซนเตอร์ไลฟ์สดขายของอะไรเงี้ย นะครับให้กับช่องทางต่างๆเนาะที่มีการ เชิญหรืออาจจะพูดตรงๆก็ว่าจ้างนั่นแหละนะเป็นธรรมดานะครับของพวกนี้ก็พอมีชื่อเสียงแล้วก็จะมีงานแบบนี้ทำนะครับผมก็อันนี้ก็ถือว่าตัดบทจากที่น้องเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะก็เราก็จะมาพูดในมุมของเออก็ถือว่ามามุมที่ดีๆเนาะก็ถือว่าก็แสดงความยินดีกับน้องด้วยว่าที่ เอ่อมันต้องใจสู้นะครับใจแข็งนะครับเพราะว่าอย่าอย่าลืมว่ายังมีคนสนับสนุนอยู่นะอืมคนไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไรนะอย่าไปซีเรียสนะครับคนสนับสนุนเราก็ยังมีอ่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้มีคนชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ไม่มีคนที่เอ่อเกลียดเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า เออทุกคนไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมบอกครับแล้วก็ไม่ได้ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมีทั้งดีทั้งชั่วนะผสมปนเปกันไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญคนที่สนับสนุนเราก็มีคนที่ไม่สนับสนุนเราก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็อีก ก็เรื่องของเขานะครับคนในในโลกนี้หรือว่าในประเทศนี้มีตั้งไม่รู้กี่ กี่ล้านคนนะที่ ติดตามเราหรือคนที่ไม่ติดตามเราก็ อย่างที่บอกนะครับ วัฒนธรรมของแต่ละ แต่ละภาคนะครับการแสดงนะครับแต่ละ แต่ละพื้นที่เนาะเขาไม่เหมือนกันนะครับคนที่เขาดูหนังตะลุงนะฮะน้องเดียวอย่างเงี้ยเขาคนก็ดู ภาคเขาหรือว่าแม้กระทั่งเราเราก็ยังชอบดูเลยนะครับบางทีน้องเดียวก็ยัง ยังดูทางหมอลำก็ดูนะครับ หรือว่าทางหมอลำดูหนังตะลุงหรือดูทางศิลปะทางภาคเหนือทางภาคกลางลิเก โอ้มันมีเยอะนะครับอืม โอเค ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่าครับวันนี้มาพูดในเรื่องของน้องนุ่นเนตรชนกนะที่ได้ ได้กลับเข้ามาเล่นลิเกโดยที่มาอยู่กับวงของคุณพ่อของตัวเองนะครับ อืมก็ยังไงก็ ลองติดตามกันดูนะครับว่าผลงานนะฮะหรือแต่เขาก็เป็นนางเอกอยู่แล้วนะเขาก็ร้องเพราะร้องอะไรตลกตลกเขาก็ได้อยู่แล้วเนาะ อืมอ่ะโอเคก็สนับสนุนกันไปนะครับอย่าลืมสนับสนุนช่องของบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มด้วยครับลืมอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมก็ บางทีผมก็ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรเนาะแต่ผมก็พยายามนะอืมผมนี่ถือว่าเป็นช่องเล็กๆนะครับคนติดตามก็แค่ สามพันกว่าคนเลยนะแต่ว่าผมก็พยายามที่จะทำคลิปทำอะไรให้กับ เอฟ ซี นะครับได้ติดตามผลงานนะครับก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าทอดทิ้งกันนะครับผมก็จะมีคลิป นู่นนี้นั่นนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนั่งคุยพูดนั่งพูดนั่งคุยบ้างก็ขอกำลังแรงใจนะครับจาก เอฟ ซี ทั้งทั้งหมดเลยนะครับ สามพัน กว่าคนเนี่ย <laughs> ไม่น่าเชื่อว่า คนตอนช่วงที่ ยอดวิวคนดูเยอะๆนะแค่ สองพัน ปลายเองนะแต่คนดูหลายหมื่นคนอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็ ท่านที่กดเข้ามาดูก็ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคอ่ะเรื่องของน้องนุ่นนะครับบทสรุปก็คือวันนี้นะครับน้องนุ่นก็ อ่าอย่างที่ผมพูดต้นคลิปนะได้กลับไปเล่นลิเกกับคุณพ่อนะ อืมได้ไปรับเชิญหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเค ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงนะครับ ซื้อหวยก็ให้ถูกหวยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานทุกประการนะครับผม สวัสดีสวีดัตโชคดีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม